กฎเหล็กร่วมสังกัด เอ ศุภชัย หลังจับได้แอบสัมพันธ์ต่อเพื่อน หากย้อนกลับไปเรียกได้ว่าเป็นประเด็นอย่างหนักหลังจากที่ เอ ศุภชัย เผย ปู สองละควง โน้ต แค่คนหน้าคล้ายบอกไม่ห้าม แต่ไม่สนับสนุนใช้ผู้ชายร่วม อั้ม ซึ่งเจ้าตัวเผยว่า ในฐานะที่เอเป็นคนกลางบอกได้เลยว่าเอลำบกมากตัวอั้มเองเขาไม่ได้คิดอะไรหรอก ตัวเอเองก็บอกปูไปแล้วว่ามันไม่สมควรแต่ปูเขาก็ไม่ฟังก็ไม่รู้จะทำยังไงเอเองก็เหมือนเป็นผู้ปกครองปูเขาคนหนึ่งก็ต้องเลือกที่จะเงียบแล้ว ก็ดูการเดินต่อไปข้างหน้าของเขาถ้าปูเจ็บปูก็อย่ามาโทษพี่เอนะเรื่องนี้เอคุยกับปูตลอดปูเขาก็บอกว่าเป็นคนหน้าคล้ายเขาตลอดเลย แต่ถ้าเป็นไปได้เอก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เพราะปูเองก็อยู่ในการดูแลของเอ มันก็ลำบกไงอย่างงานวันเกิดเอปีหน้าจะเชิญใครล่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาคุยกันไม่ได้เอต้องจัดงาน2ชั้นรอคือเอมีกฎในสังคมของเอข้อหนึ่งว่าคนที่เป็นแฟนเพื่อนห้ามเป็นแฟนเพื่อนอีกเข้าใจไหม เป็นกฎที่เอใช้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ห้ามเอาแฟนเพื่อนแล้วเอก็จะพูดกับทุกๆคนในกลุ่มแก๊งเหมือนเอมีแฟนแล้วเลิกกันแต่วันหลังมาเป็นแฟน กับเพื่อนสนิทเอก็จะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องปูเขาก็บอกกับทุกคนว่าเขาปลื้มอั้มเวลาที่เราปลื้มใครเราก็คงอยากจะเดินตามรอยคนที่เราปลื้ม เหมือนเวลาเราปลื้มศิลปินก็ยังไปประมูลของสิ่งที่คนนั้นใช้เสร็จมาใช้ต่อเองเอไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเหมือนในบ้านเรามีพี่น้อง แล้วมามีแฟนคนเดียวกันเอรักทั้งปูและอั้มเอไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันออกมาเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าโน้ตเป็นคนไม่ดีเอยืนยันว่าโน้ตเขาเป็นคนดี เพียงแค่เอบอกโน้ตว่าคุณมีสิทธิ์เลือกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะ อีกทั้งหลังจากมีข่าวนี้ก่อนที่ทั้งคู่จะห่างๆกันออกไป ล่าสุดทั้งคู่ก็บังเอิญมาเจอกัน โดยพี่เอก็ได้โพสต์ความประทับใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงน้องสาวอย่างปูว่า น้องปูแวะมาเยี่ยม หลังจากที่มาเยี่ยมเสร็จก็แยกย้ายกันน้องปูก็ส่ง ข้อความผ่านไลน์ซึ้งๆมาว่าพี่เอดีใจที่ได้บังเอิญเจอกันนะคะอยากจะขอบคุณพี่ถ้าพี่ไม่เจอหนูในห้างตอนปูอายุ 13 หนูคงไม่มีวันนี้ ขอบคุณจากใจถ้าหนูเคยทำอะไรพี่ตอนเด็กๆดื้อบ้างแสบบ้างหนูขอโทษนะคะรักและเคารพเสมอครับพี่ มันทำให้พี่เอคิดถึงวันเก่าๆตอนเด็ก ได้ตั้งชื่อให้น้องปูว่าประยาสวนดอกไม้น้องปูก็ร้องให้บอกว่าไม่เอาแต่วันนี้พี่เอก็ดีใจมากนะคะที่ประยาสวนดอกไม้คนนั้นได้ประสบความสำเร็จ ในทุกๆอย่างพี่เอรักน้องปูนะทั้งนี้แฟนคลับหลายคนก็เข้ามาชื่นชม ทั้งคู่กันใหญ่ว่าดีใจที่วันนี้ ทั้งคู่ยังคงปรารถนาดีต่อกัน แถมทั้งคู่ยังประสบความสำเร็จกันทั้งคู่อีกด้วย